ต้อนรับเข้าสู่แมตช์จุดจบของราชาซอมบี้ เอาละครับ สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมคือ The Armor Man Casting นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปกำจัดราชาซอมบี้ครับ ผมก็ได้ลิงก์มาจาก Piyamas ที วี นะครับ ก็ฝากไปกดไลค์ตามด้วยนะครับ โอเคครับ ไหนละโอเคเนื้อเรื่อง คือเราได้จ้างมาต่อสู้อะไรสู้อะไรกับราชาซอมบี้ในเงินหนึ่งล้านบาท โอ้ เพราะเราต้องใช้เงินไปรักษาแม่ เอาแม่เป็นอะไรอะ ที่กำลังป่วยอยู่ เอาป่วยเป็นโรคอะไรอะ ซึ่งแม่จะเสียชีวิตในอีกไม่นาน เอาชิบหายละ ก็ชื่อผู้สร้างก็สร้างโดย เอ่อ อะไรไม่รู้นะครับผม ไอดีไลน์เขาก็โอ้โห เป็นเลขอะไรไม่รู้ยาวเฟื้อยนะครับ ขอบคุณที่ดาวน์โหลดแมปมาเล่น โอเคครับ ขอบคุณครับ กดครับ ห้ามใช้มดโกงใดๆทั้งสิ้น ห้ามใช้ game mode นะครับ และห้ามทุบบล็อก ห้ามโกง คำแนะนำ สามารถเล่นกี่คนก็ได้ แต่ห้ามเสกของหรือใช้ยาใด สามารถใช้ เอ็ม ซี พี E Master ได้นี่ก็ครับ เป็นแมป เออ เป็นแอปโกงก็ได้ว่างั้นครับ เออ เปิดมอดระดับไหนก็ได้อีอีครับครับ ไปตามที่ทางเดิมกำหนดให้นะครับ น่าจะปรับเป็น easy ครับ เพราะผมยังระดับกากอยู่ โอเคเราเป็นเอาแอปเปิลทองไว้หมดเลย ขอสเต็กนะครับ ไม่เอาดีกว่า อยากกินพายแอปเปิล นะครับ โอเค ของฟรีและอาหารครับ อืม โคตรน่ารักเลยอะ โอเค อะไรมีของจะพังด้วยเหรอ ช่างเถอะ เอาดาบไปสำรองได้ดีกว่า โอเค อืม มาเลย ครับ Let's go ให้ปรับเป็นกลางคืนเมื่อจากสถานที่นี้ให้ปรับเป็นตอนเช้าครับผมครับ ตูม โอ้ ปรับปุ๊บ มันมากันเต็มเลย ชิดแล้ว ชิดนี้ดีกว่าแล้ว หรือไม่ก็จะสู้ เอาเด เอาเด อืม ตาย ตายกัน ไอ้จิ้ว ไอ้จิ้ว พี่ไม่เล่น พี่ไม่เล่นนะครับผม ตาย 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 มันมาเป็นขบวนเลย อือหือ ซึ่งเดี๋ยวโทรศัพท์ผมก็ต้องแหลกตามแน่ๆชิดแล้ว เอาดิ ถ้าสู้ได้ เอาดิ โอ้โห มันมากันเป็นขบวนแล้วครับผม ผมว่าสปาวเยอะไปหน่อยไหมคุณสร้าง โอ้โห ชิดแล้ว อย่าออกมา ชิดแล้ว ไป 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 มันออกมาเต็มเลย วิ่งแล้วโว้ย เขาบอกว่าเมื่อออกมาจากสถานที่นะปรับเป็นเช้า เช้านะครับ ยังจะต้องรอ โอ๊ย อะไรอีก เดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ย ใจเย็นใจเย็น โอ้ย เช้าแล้ว เช้าแล้ว แบบได้ยังเลย อือหือไฟมาก โอ้ย ติดไฟตาม มาเด้ มาเด้ เอา เอา สู้กันอีกครับ โอเค โอเค ในที่สุดก็ชนะนะครับ <coughs> หยาบก็เกือบพังไปเลยทีเดียว <coughs> อ้าว มีคนอยู่ด้วย ฉันรู้ว่านายเหนื่อยนะ ขี่ม้าหน่อยไหม ใช่ ผมเหนื่อยมาก ผมต้องการม้าสักตัว นายพอจะมีไหม ฉันมีพอดีเลย ไปขี่ไปได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไอ้เจ้าหัวสตีฟผมครับผม เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ดีกว่า สวยงามหายากสนใจนะครับ โอเค let's go เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพูดอะไรนะเมื่อกี้ ถอยถอยถอย ตามแผ่นไป โอเคได้ โอเค นั่นอะไรอะ อะไรตรงนี้ What the เอาเฮ้ย มีเอมเมอรัลด์เรืองแสงอ่ะ โอ้โห ชีวิตนี้ไม่มีอะไรดี แต่เก็บหลีดแป๊บ โอ้ unbreaking ไม่พัง อุบาทหนักเลยครับผม โอเค ถึงแล้ว เออ ฉันรู้นะพวก ฉันรู้นะนายต้องการหินลาวา ใช่ ผมต้องการไปนรกอย่างเร่งด่วน โยนเข้าไปเลยครับ ขอมรกตอันแสง ได้ครับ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  เอาไปเลยครับ เอาเฮ้ย ไม่ถึงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เราจะทำ เอาเฮ้ย ชิบละ จะโยนเข้าไปได้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แต่ไปโยนด้านหลังก็ได้มา โอ้โห ม้าตามเราโคตรซื่อสัตย์ ชักจะไม่อยากให้แล้วนะ ไม่อยากให้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราทุบบล็อกนิดนึงนะครับ ขอฝ่าฝืนกฎนิดนึง เพื่อความสบายอกสบายใจของผมนะครับ โอเค เอาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มันให้ด้วย โอ้โห ชีวิต โคตรดีอ่ะ โอ้ อ่าตั้งให้เหมือนเดิมเอาเจ้าม้า ไม่เป็นไรช่างแง่ง พอชาเรา โอ้มีไก่ตัวหนึ่งหลุดเข้ามากับพวกเราด้วยนะครับผม ก็เดินไปทำทอชนะครับทอชก็คือ เนี่ยไม้ขีดไม้ไฟเนี่ยเออ โอเคครับก็เดินไปเดี๋ยวเราวิ่งนะครับ เจอเกมแป๊บ เออยังจะต้องมาสู้กันในนรกอีก เอาเฮ้ย ฮ่าฮ่า โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มไม่ดีแล้วครับผมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวดีเออเดี๋ยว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 โอเค จะตายแล้วไม่ก็ ก็ทำไมมัน อือหือ โอเค ก็
ฟ้าใสแนะนำดังนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ครับพวกเราจะขึ้นไปยังไงนะครับ ตรงนั้นไงทำไมมีอยู่โอ้โหโดนอีก อ่ะเออเออได้ตายเนี่ย อาชิบปึ๊บ โอเค เดี๋ยวทุบกับมือเลย โอ้ยร้อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับให้มันรีเจนแป๊บ ดกผม เราจะตายไหมวะ ถามจริงเนี่ย อ้า โอเค อุบาท โคตรๆนะครับ โอ้โหยังติดไฟใหม่อีกเอาดิเอาดิ อะฮึบชิบ บ้าชิบเป็นเออ ไปไปไปเดี๋ยวพวกผมจะไปทำการโกงนะครับ มีพวกด้วยไปทำอะไรกัน ก็ชิบหายแล้วหมาแล้วไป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 ชาวเรา ฮึบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำพระเท้าได้ไงน่ะ มันไม่มีออกซิเดียนแล้วผุดมาจากไหนอะ อะไรวันนี้ เฮ้ยสงสัยนะเราทำยาเหรอ ของชื่อไว้นะครับ เย้แอปเปิลทองเต็มเลย อ๋อตอนนั้นนะครับผมผม เล่นไปครั้งหนึ่งแล้วครับเพื่อทดสอบแมปนะครับ ผมก็ทำการเอากระดองอะไรสักอย่างเนี่ย กระดองแมงมุมเนี่ยซัดทิ้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสกนิดนึงนะครับ อยู่ไหนแล้วฝ่า มันอยู่นี่ไหนวะ
เตรียมร่มเอาไว้สักหน่อยก็ดีนะคะ
โอเคนี่ครับ แล้ว ดูจิต และไม่มีทางจะทำยาให้เลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรแค่นั้น ก็ regenerating เหรอ เออดีเหมือนกัน มันนี่เลย เคร let's go อะไรนะ บอสแล้ว พวกแกต้องตายพวกแกต้องตาย เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยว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  เอาเด้ เอาเด้แล้วอือหือ อือหืออือหือ เดี๋ยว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  เอาว่ะพวกเราจะไม่ป๊อตอีกต่อไป สู้ตายอือหือมันปาสโลใส่ละ บอลแล้วครับตอนนี้กำจัดราชาซอมบี้อยู่ เดี๋ยวนึงมันนึงมันนึงใจเย็นพวกได้กินได้ทุกคนได้ทุกคนเราบอก เอาเด้ สู้ตายเว้ยลูกผู้ชาย อะชื่อ มันตบมันตบพักเดียว เดี๋ยวได้กินหมด ไอ้จิ้วยาเอิดนะครับเป็นเด็กเล็ก เอาเด้เอาเด้เอาเด้โอ้โหเอามันตีเราออกจากแมปเลย ไม่เป็นไรเราลงใหม่ เอาเด้เอาเด้ ดาบเกือบพัง ติดสโลเน็ต เอาแม่มดมันฆ่ากันเองเหรอช่าง พอเรามา สนใจเรื่องนี้ก่อนที่เราจะตายไหมครับ โอเคค่อนข้างดีเอาเฮ้ยซอมบี้ไปทะแม่มดอ่ะดูดูดู น่ารักน่าชัง เดี๋ยวใจเย็น เล่นยาวเล่นยาว เล่นยาว เสียงโคตรเลย โอ้ก็ยังจะปาสโลเน็ตไอ้อีก ชีวิต โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปาพอยซ่าใส่แล้วไอ้นี่ไอ้นี่ เดี๋ยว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  อะฮืออะฮือ โอเค let's go ไปโอกาสนี้เอาดิ poison ใช่ไหม มันปา poison ใส่เราอะ ขี้โกงขี้โกงโอ้โหมันปาใส่หน้าเรา ปาอัดหน้าเราเหรอ เออ อือหือ ฉิบแล้ว โอเคเดียออนสำรองมา เอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยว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 ชักชักไม่ดีอะ พอยสั้นเมื่อไหร่จะหมดโอเคหมดแล้วเลย ไปพ้นพ้นพวกด้านนอกไม่เกี่ยวนะครับผม ทำไม ไอ้นี่ วอนใช่ไหมวอนเหรอวอนเหรอเอาดู อือหือ เอาดี เออ ได้ของมาเยอะแยะเลยนะครับผม ได้เฮลลิ่งมาด้วย โอเคแตงหลาย เจ้าแม่มดนี้จะทำให้ผมอยู่ได้อีกนานนะครับ หรือเปล่านะครับ นั่นเหรอบอส นี่ใช่ไหมบอสชิปแบบ โอ้ย ซึ่งตอนนี้ครับผมก็จะตายแล้วหรือเปล่านะครับ ก็เงียบไปเพราะดูครับเพราะมันมันมากเลยนะครับเป็นสปามา ดาบผมจะพังอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย มาเลยมาโอ้ย เดี๋ยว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  มันมีจอบแล้ว เอาดิไอ้พวกแม่มด โอ้ยเอาดิ สุดๆเลย เฮ้ย เดี๋ยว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  เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับโอกาสนี้ อืมค่อนข้างยากอยู่นะครับไม่เอาแล้วครับผมบอสบอสตูดไปเลยครับ โหดเกิน โอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่นะวอนใช่ไหม เพียง เขายังเลย โอ้โหครับเรามาดูสงครามกันนะครับ อือหือ โอ้ มันฆ่ากันเองไปโอ้โห ถอยชาวเราถอย ปล่อยให้มันหมอดใหม่อยู่ตรงนั้น ขอ แล้วเราจะไปสู้กับบอสนะครับ เราได้เฮลลิ่งของแกมาด้วยเอาเฮ้ย มันบากันเองอะ เฮ้ย โอ้โหโดนลูกหลงไปแล้วแกทำอะไรเรา โอ้มันกินมัน เล่นกันสองคน โอ้ดูมีจมูกขึ้นด้วยโอ้โห อืดตรง อืดเออสู้กันแล้วครับแม่มดสองคนนี้ ก็ปากันแบบนี้ไม่มีวันจบ โอ้โหโดนลูกหลงอีก เอาเด้ อย่าอืดอย่าอืด ตายเลยนะครับ ก็ต้องมาฆ่าตัวนี้ต่อเพื่อให้สม กัน เอานี่ก็เล่นด้วยเหรอสามคนเนี่ย เวลามันกินยาน่ารักมันมีจมูกมันขึ้นมาตายซะ เสียงโคตรลอยเลย ตายฮะอืม อืม เจ้าแม่มดอุบาท ไปกินยาแป๊บ กินอีกอ๋อ โอ้โห โอเค ขอบคุณ พระเจ้าครับ อุ้ยไม่กินแอปเปิลทองเปลือง เหลือตัวนึงเหรอโอเคมามามา เอาโหตบเลย มีการกินยานะครับ ตายอะในที่สุดหนีแล้วเราไม่พ้นนะ ไม่ได้โตนะไปทำแมวอะไรโอเค พวกเราก็ปราบได้แล้วนะ โอเค let's go แล้ว พวกเราก็ขี่รถรางไปนะครับ ไอ้วัวอย่าควายนะครับ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ อะไรเนี่ย รักษาแม่ แม่เรากลายเป็นซอมบี้แล้ว สูตร อ๋อเมื่อกี้พวกเราได้ด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวรักษาแม่แป๊บ เอาดันทิ้งขวดไปหมดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเสกนิดนึงนะครับ เพื่อสิ่งที่ดีต่อชีวิต ขวดแก้วนะครับ ก็มีน้ำอยู่ตรงนี้เราก็ตัก เคร เฮ้ย เออ จากนั้นก็ใส่ Nether Wart ก่อนนะครับ โอ้แม่พวกเราทำไมหน้าตาอุบาทอุบาทเหมือนเดิมครับ รอแป๊บนะครับ แล้ว ก็ใส่โดนแล้วก็ gunpowder ไปนะ โอเค ไหดองโอเค ทีแรกก็ว่าจะซัดทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะค่อยมาตอนไหนไม่รู้ ดูจมูกโคตรน่าเกลียดอะ น้องแตกด้วยตัวสีเหลืองอะแยะ โอเคครับตอนนี้ก็ทำยาอยู่ ค่อนข้างนานอยู่นะครับ เป็นยาอะไรเนี่ย Poison Weak นะครับยาอ่อนแอ โอเค รักษาแม่ แล้ว เสร็จยังอะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอเคนะครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว ดีเจรอแป๊บปลาปลาไปทำเนียมนะครับผม ปลาใส่แม่เอาชิปปุ๊บ แล้วก็กินก็ได้แอปเปิ้ลใช่ไหม เอาเฮ้ยแล้วเรากิน แล้ว ให้แม่กินก็ได้แอปเปิ้ลใช่ไหม เสกอีกครับผม ไหนวะเนี่ย golden apple กิน โอเคครับตอนนี้ก็ทำการรักษาแม่แล้ว แล้วก็รอนะครับ เออ มันไม่ติดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว รักษาแล้วใช่ไหม โอเค นี่ก็รอต่อนะฮะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยโอเคเรามาอ่านตรงนี้ก่อน คำปิดท้ายแมปนะครับ สนุกหรือเปล่าถ้าอยากมีภาคสองมาบอกผมได้ที่ไลน์นะครับ ภาคสองอาจจะยากกว่านี้นะครับบายครับ จี จี อ๋อเอามาจากพี่คัชชานะครับเออตอนนี้แม่เราก็ยังรักษาตัวไม่ได้ เร็ว มันช้ารักษาตัวโคตรช้า เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเร็วๆดิผู้ชมก็อยากจะติดตามภาคสองนะ เร็วรักษาตัวนานเนี่ย ยังจะมาแบรนด์ใส่ แต่ก็ตบป้าไปเลยนะ ไม่ต้องนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอแนะนำแอปหนึ่งนะครับเป็นแอปตัวช่วยนะครับแล้วก็ เอ็ม ซี พี อี Master ครับ ก็สามารถเสกอะไรได้เราเสริมพลัง ยา ม็อบ ก็เสก อะไรก็ได้แล้วก็เพื่อนก็สามารถวาร์ปไปด้วยครับ teleport ก็ตั้งจุดเกิด ได้นะสำรอง โลกได้ด้วย อันนี้ก็ยังไม่เสร็จอีก กิน รอกินด้วยเป็นเพื่อนนะครับ กินให้หมดเลยโอเคครับ ซึ่งวันนี้เราก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเอาเฮ้ยหมวกแตกก็บ๊ายบาย เย้อย่าลืมติดตามมันเยอะๆนะครับผม เย้